โรงเรียนกระเทียมวิทยา ตั้งอยู่ที่ หมู่ สอง ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เดิมเป็นโรงเรียนในสังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับการอนุมัติจัดตั้งครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ บนพื้นที่ สี่สิบสี่ ไร่ สามงาน ห้าสิบสาม ตารางวา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนกระเทียมวิทยาพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามหลักพหุปัญญา ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ หนึ่ง เรื่อง การพัฒนาการดำเนินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับระดับ โอ เบค คิว เอ ของโรงเรียนกระเทียมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ผลในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ การพัฒนาการดำเนินงานการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำหรับระดับ โอ เบค คิว เอ ของโรงเรียนกระเทียมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โดยให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มานิเทศ กำกับติดตามภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อรับการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ครูร้อยละร้อยได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอน สอง นักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม เชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้บริหารมีการบริหารจัดการด้านวิชาการอย่างมีคุณภาพ สอง โรงเรียนมีรูปแบบและกระบวนการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ สาม ครูจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การดำเนินการกำกับติดตามการนิเทศของผู้บริหารสถานศึกษา นายวายุคล จุลทัศน์ จึงเกิดผลลัพธ์ในการพัฒนาประเด็นท้าทาย ทาย ผู้อำนวยการวายุคล จุลทัศน์ และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้ประชุมจัดทำ สวอต วิเคราะห์ความจำเป็นเร่งด่วนของบริบท และความต้องการ จึงได้ร่วมกันกำหนดโมเดลในการบริหารจัดการ ด้วยการบริหารเชิงระบบโดยใช้ เค ที ดับเบิลยู Model ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกระบวนการในการพัฒนาโรงเรียนให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ สร้างผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ประเด็นท้าทายที่สอง เรื่อง การพัฒนาคู่มือการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม Salt Model ของโรงเรียนกระเทียมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Salt Model นักเรียนรักษาความดี ดุจเกลือรักษาความเค็ม ผลในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการพัฒนาตามศักยภาพตามหลักพหุปัญญา เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีคู่มือการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม Salt Model ของโรงเรียนกระเทียมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์อย่างมีคุณภาพ สอง นักเรียนได้แสดงความสามารถ ความถนัด และความสนใจอย่างเต็มศักยภาพ สาม นักเรียนมีผลงานความเป็นเลิศด้านกีฬา ด้านวิชาการ ด้านทักษะชีวิต และศิลปวัฒนธรรม ผลสำเร็จจากผลลัพธ์ในการพัฒนางานตามข้อตกลง ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการวายุคล จุลทัศน์ ทำให้โรงเรียนกระเทียมวิทยาได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประเภทสถานศึกษา ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน โค ไฟว์ Steps ด้วยการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนการประกวดผลงาน โครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นายวายุคล จุลทัศน์ ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนครูพัฒนาตนเอง ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผ่านการเปิดชั้นเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นางเถลิงมั่นวงศ์ ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนครูพัฒนาตนเอง ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผ่านการเปิดชั้นเรียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นางเถลิงมั่นวงศ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สาม ประเภทข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายกฤษสาคร รันทร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการประกวดครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทกิจกรรมนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางวีนัชนันท์ รันทร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเอกวรศักดิ์ อดุจดอน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทเขย่งก้าวกระโดด รุ่นอายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดพัทลุง และรางวัลเหรียญเงินประเภทวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี การแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จังหวัดพัทลุง สี่ ประเภทนักเรียน นางสาวเกษณีจองอยู่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทองแดง ประเภทเขย่งก้าวกระโดด ณ ศูนย์ฝึกกรีฑาแห่งชาติ สมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี และได้เข้ารอบการคัดเลือกตัวแทนภาค สาม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด